หวัดดีค่ะ มื้อนี้ไปส่อนปลาส่อนแมงดามาค่ะ แมงดาได้ห้าตัวค่ะ อันนี้ปลาเข็งกับปลาข่อค่ะ แล้วก็งมหอยนำค่ะ แต่บ่ได้อัดวิดีโอค่ะ เพราะว่าฝนสิตกต้องฟ้าวฟ้าวค่ะ ปลาก็เอามาบ่หลายค่ะ อีกอย่างหนึ่งน้ำเหลือเหลือเหลือหลายแหน่อยู่ แต่ว่าต้องไปส่อนเอาก่อนฝนสิลงค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยต้องไปส่อนเอาค่ะ พอกลับถึงบ้าน ฝนฝนก็ตกเลยค่ะ เราคือว่าไปส่อนเอาก่อนฝนสิตกมาค่ะ เราก็สิไปเอาอีกรอบหนึ่งค่ะ อันนี้หอยที่ได้ก็ได้พอพอแกงอยู่ค่ะ ปลาเอามาบ่หลายค่ะ อยากกินอยากกินหอยค่ะ เดี๋ยวรอบใหม่สิไปทุ่งนาค่ะ จั่งสิได้หลายกว่านี้ อันนี้มันมีบ่ค่อยหลายค่ะ ลงคลิปสั้นๆเนาะค่ะพี่น้อง จบคลิปเพียงเท่านี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ